ปลาก็เยอะจริงครับแต่มองดูแน่จะเขี้ยวเหมือนกันครับ โอ้ย นี่
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ไม่กี่ตัวนะครับ
มันยอดมาก
ครับตอนนี้มาเอาไส้เดือนนะครับไส้เดือนภูผาของสมยศแสงอนันต์นะครับ นี่จะถึงบ้านเขาแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาหกนาฬิกานะครับ สั่งไส้เดือนไว้ถุงหนึ่งครับเดี๋ยวจะเอาไส้เดือนไปตกที่คลองโรงเข้นะครับ อ๋อครับ ไปครับได้ไส้เดือนแล้วพร้อมออกเดินทางกันเลยลุย เอาละครับถึงหมายเด็ดแล้วครับรอยมีคนตกอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวลองแวะดูครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่า ไม่เคยมานะครับหมายนี้เดี๋ยวลองมาสำรวจกันเอาตรงนี้แหละครับ นี่นะครับหมายที่เราจะมาตกกันนะครับ มาลองดูนะครับหมายนี้ยังไม่เคยลงนะครับ มาเป็นครั้งแรกครับกับหมายคลองลงเข้นะครับ นี่ครับจะจะตกตรงนี้นะครับ ทำเลดีครับมีร่มไม้ด้วย เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ นี่นะครับบรรยากาศคลองโลงเข้ตรงนี้นะครับ ข้างหน้าไปไม่ไกลครับเป็นวัดโลงเข้แต่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ อยู่คนละฝั่งกันครับ ครับผมไปชมผลงานครับเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผม สาม ดี Fishing มากันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาที่หมายคลองโลงเข้นะครับ เลยจากยกกระบัดมาไกลอยู่เหมือนกันครับ มาลองนะครับตรงนี้ยังไม่เคยมาตกนะครับแต่มีรอยคนตกอยู่ก่อนนะครับ ครับนี่ก็ลองเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ วันนี้ที่ใช้ก็คือ คันชิงหลิวนะครับ สามจุดหก นะครับ สายแปดปอนด์ครับ ตัวเบ็ดก็จะเป็น ศูนย์จุดสาม นะครับ มีชั่งน้ำเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นเหยื่อ พี อาร์ Sport ที่เคยใช้นะครับ ใช้อย่างเดียวเลยนะครับ นี่ครับผสมเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ต้องใช้หลายอย่างครับ ชิ่งก็จะวันนี้จะเอาไส้เดือนมาใช้นะครับ เดี๋ยวชิ่งด้วยไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนภูผาของสมยศแสงอนันต์นะครับ เป็นคนสนิทด้วยกันครับตกปลาด้วยกันมานานแล้วครับ ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะกินไส้เดือนหรือเปล่า ถ้าไม่กินไส้เดือนเราก็มีชิ่งขนมปังนะครับขนมปังฟาร์มเฮาส์ครับ นี่ครับ เดี๋ยวลุ้นครับครับมาชมไม้แรกกันเลยครับ ชิ่งไส้เดือนนะครับ หุ้มด้วยขนมปังสูตรของ พี อาร์ Sport นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะโดนอะไรบ้าง นะครับไปชมไม้แรกครับ ใส่ปลาเล็กจะเยอะครับ กินกันจุ๊บจับจุ๊บจับเอาแล้วครับมีต่อแล้วครับมีต่อแล้วครับ เมื่อกี้ถามคนพื้นที่ก็บอกว่า มีพวกปลาหมอคางดำเยอะครับ เอาครับมาแล้วครับดึงครับ วัดดูก่อนโอ้โห มาแล้วครับปลาตัวแรก นี่ครับเป็นปลาหมอคางดำนะครับ อร่อยครับปลาตัวนี้ นี่ครับมันไม่ใช่ปลานิลนะครับ เป็นปลาหมอเทศนะครับคางดำครับ เดี๋ยวดูกันต่อครับ ครับไปลุ้นกันต่อเลยครับ อ้อย หาเยอะมากครับมาขึ้นอยู่หน้าน้ำเพียบเลยครับแต่ไม่ยอมกินเบ็ดครับ นู่นนะครับ น่าจะเป็นลูกปลานิลนะครับ ขึ้นกันเต็มหน้าน้ำเลย ยังไงเนี่ยโอ้โหตัว นี่มันปลาอะไรเนี่ย อันนี้ปลานิลครับโอ้โหจะไซส์ เอาเป็นฝันกระชังไว้ก่อน ลุ้นกันต่อครับ ไป มาแล้วครับมาแล้วคางดำมาอีกแล้ว นะครับหมอเทศคางดำครับ ไซส์ไม่ใหญ่ครับใส่เกลือดีครับ อืมโอ้โหกินดีครับ ยันเป็นกินยันเป็นกิน ไม่ต้องรอกันนานครับ ไซส์เล็กเอาให้เยอะไว้ ลุ้นกันเลยครับ อ้อย แต่จะไม่เจอปลาใหญ่นะครับวันนี้ เดี๋ยวฝูงปลาเล็กโจมตีอีกแล้ว ปลานิลลูกเกิดมาเจอปลาหมอคางดำลูกเกิดอีกแล้วนะครับ มาอีกแล้วครับโอ้โหตัวนี้ดีครับ ตัวนี้เป็นตะเพียนครับมายังไงเนี่ย อันนี้เป็นตะเพียนนะครับ
Okay.
นะครับดูความชุ่มของปลานะครับ โยนขนมปังไปดูมันกินขนมปังกันครับ น่าจะเป็นพวกตะเพียนปลาแปลบนะครับ ต้องเล่นไส้เดือนนะครับถึงจะโดนหมอคางดำ ปลาก็เยอะจริงครับแต่มองดูแล้วจะเคี่ยวเหมือนกันครับ ตกไม่ง่ายเหมือนกัน มันอะไรกันนี่ โอ้โห นี่ครับหมอคางดำไซส์นี้ครับเยอะมาก นี่ครับ ปลากำลังเข้าฝูง ไป มาอีกแล้วโอ้โหปลาแปบก็มาครับ โอ้สารพัดปลาจริงๆครับ ปลาแปบก็ยังมี แต่ไอ้ที่ต่อๆเนี่ยปลาแปบทั้งนั้น มาสิโอ้โหมาอีกแล้วคางดำครับไซส์เดียวกันหมดครับ นี่ครับดิ้นฟาดเลย ดึงเบ็ดลงน้ำเลย ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ สวยๆครับตัวนี้ ชักเบ็ดลงน้ำเลย ครับเราก็ตกข้างๆต้นไทรนี่นะครับ ลมมันมาทางข้างหลังเนี่ยครับยังบังต้นไทรได้ครับ เดี๋ยวเราก็ยังสังเกตง่ายครับ มาลุ้นกันต่อครับ ยังไม่เจอปลาใหญ่เลยนะครับ เจอแต่ปลาใส่เกลือนะครับไซส์เล็กๆครับสามนิ้วสองนิ้วครับ มาครับโอ้โหใส นี่นะครับไซส์นี้เยอะเลยครับ เยอะจัดครับ ปล่อยไปก่อนดีกว่า ตามหาปลาใหญ่กันต่อครับ ต้องส่งกันเลยนะครับ ปลาเล็กมันแย่งกินครับ ก็จะโดนตัวใหญ่ได้ ครับตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงนะครับ ลมก็เริ่มโชยครับ ปลาก็ยังกินอยู่ครับ ลุ้นกันต่อ มาครับ อ๋ออีกแล้ว มีผงด้วยโอ้โห แม่เดี๋ยวก็ปลาใหญ่กลายเป็นผงครับ มาลุ้นกันต่อครับ มา ลมโชยกำลังเย็นสบายนะครับประมาณสิบโมงเช้านะครับ ปลาก็ยังกินอยู่เรื่อยๆ นะครับจมอีกแล้ว ส่วนมากปลาเล็กจะแย่งกินก่อนนะครับ พัดไปดูปลาอะไรโอ้ใส่นี้ก็พอได้ อย่างนี้พอใส่เกลือครับ ไซส์ใหญ่ครับ ครับโอ้โหว่าปลา วิ่งเลย เปลี่ยนไซส์ใหญ่ครับสุดยอด ครับตอนนี้ประมาณห้าโมงเช้านะครับ เหยื่อก็หมดไปถุงนึงแล้วครับ มาผสมถุงที่สองนะครับกับเหยื่อ พี อาร์ Sport นะครับ ใช้อย่างเดียวเลยนะครับ เหยื่อชิ่งด้วยไส้เดือนครับ ลุ้นกันต่อครับ ผสมเหยื่อก่อน ครับปลาเล็กมันเยอะนะครับปลาใหญ่กินไม่ทันครับเดี๋ยวใส่เบ็ดไปอีกตัวครับเป็นเบ็ดสองหางครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าได้ผลหรือเปล่าครับ มาแล้วครับโอ้โห ยังโดนตัวเดียวอยู่ครับ นี่ครับ มาดูการใช้เบ็ดสองหางครับว่าจะดีขึ้นไหมครับไปลุ้นกัน โดนครับ เหยื่อปั้นติ้งครับไม่ได้ใช้ไส้เดือนครับ ครับตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายโมงครับ ปลาก็ยังกินไม่หยุดนะครับแต่ยังไม่โดนของใหญ่เลยครับ ไปลุ้นกันต่อ มีแต่ไซส์ปลาเค็มทั้งนั้นโอ้โหน่าลงไปกินเลยครับ นะครับ ไปอีกแล้วโอ้โหไซส์เนี่ยเยอะจริงๆนี่ครับ กินพลาดเลย ครับมาลุ้นกันต่อนะครับในรอบบ่ายครับ ไป ทุนไม่ทันตั้งนะครับ เดี๋ยวลงน้ำไปกินกันใหญ่ครับ มันรวมฝูงครับ ต้องส่งให้มันนะครับ ไม่งั้นไม่โดน ไม่มีไซส์ใหญ่ไซส์นี้ก็ต้องเอาแล้วครับตอนนี้ ไม่ได้ใหญ่เอาให้เยอะไว้
Okay.
ต้องส่งอย่างเดียวครับตอนนี้ ไม่ส่งมันไม่ติดครับ ปลาเล็กมันเยอะจนปลาใหญ่กินไม่ทันนะครับ ลงไปก็ทุ่นไม่ตั้งเลยครับกินแล้วนี่ดูครับ ไม่ทันได้วางครับ เอาแล้วครับต้องส่งครับ มาแล้วครับ มาแล้ว นี่ครับไซส์เนี่ยเยอะมากครับ จนนี้ต้องเอาแล้วครับปลาเค็มครับปลาเค็ม นี่ครับปลาทูครับ มาเบ็ดสองตัวเลยโดนสองตัวครับเป็นปลาทูไปแล้วครับ นี่ครับ ครับไส้เดือนโดนตัวไซส์เล็กนะครับ มาลองปั้นติ้งดูครับว่าจะโดนไซส์ไหนครับ มาลุ้นกัน โอ้ย โอ้โห ก็ยังไซส์เดิมนะครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับก็ยังดีครับไม่ต้องใช้ไส้เดือน อ๋อแล้วครับ ปลาทูครับโอ้โห สุดยอด ตัวคู่เลยครับ นี่ได้ผลครับ มาอีกแล้วครับปลาทูครับ นี่ สองตัวคู่เลย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อันนี้ก็ประมาณบ่ายสองแล้วครับ เหยื่อก็จะหมดแล้วนะครับ เหลือก้อนสุดท้ายครับ ไปลุ้นไม้สุดท้ายกัน อันนี้ใช้เหยื่อสองถุงแล้วนะครับ ตามเยอะจริงๆครับแต่ไม่มีไซส์ใหญ่เลยครับไม่โดนปลาใหญ่เลย ครับหมดเหยื่อนี้ก็ต้องเลิกแล้วนะครับไป ถึงกับเหยื่อไม้สุดท้ายนะครับ ลงไปตอดลงไปตอดเลยนะครับ จะติดไม่ติดไม่รู้ครับ อยู่ที่จังหวะวัดครับได้ครับ ครับผม เหยื่อชิ้นสุดท้ายนะครับปลาตัวสุดท้ายครับ ครับเลิกครับเก็บเป็ด สองโมงแล้วเหยื่อหมด ครับสำหรับวันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็มาชมปลารวมของเราวันนี้นะครับ วันนี้ไม่โดนปลาใหญ่ครับ มีแต่ไซส์ปลาเค็มทั้งนั้น แต่ไม่น้อยนะครับ ครับดูนะครับ นี่ครับโอ้โห นี่ครับ
ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
ไม่รู้กี่ตัวนะครับ มีปลาหมอคางดำทั้งนั้นเลยครับมีตะเพียนอยู่สองสามตัวครับ ครับผมสุดยอด
เด็กๆไปน้อง
นะครับ ครับผมวันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับ ขอบคุณนะครับท่านที่เข้ามาชมจนจบคลิปนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ครับผมวันนี้ผม สาม ดี Fishing ต้องขอลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายลาไปก่อนครับ กับหมายของโลงเข้นะครับ วันนี้ไม่โดนปลาใหญ่ครับแต่ได้เยอะครับ ครับผม บ้านครับ ลงเข้อยู่ข้างหน้านู่นนะครับ ผม บ้านครับ
นี่นะครับปลาหมอคางดำที่เราตกมานะครับ วันนี้เราแปรรูปมาเป็น ปลาแดดเดียวแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาทอด ทานกันนะครับ ดูกันว่ารสชาติเป็นยังไงครับ นี่ครับตัวเล็กๆพอดีคำครับ กินได้ทั้งก้างเลยครับ ครับสุกแล้ว พร้อมรับประทาน นี่นะครับปลาที่ได้มานะครับ ทอดกรอบอร่อยเลย มาชิมกันครับ อืม ข้าวสวยร้อนๆนะครับ กินได้หมดไม่ต้องกลัวก้างครับ สุดยอด อร่อยจริงครับ